ย่างปลาดุกนะคะทุกคนเพิ่งไปตกมาเมื่อกี้
เปลี่ยนนั่นเนาะ สองกิโลเดี๋ยวก็ร้อย <laughs> ตัว
นี่นะคะ คนตกขี้โม้พูดมาก
กล้องกูเลยนะผมก็วางก่อน
คนตกปลา ปลาดุกหอมๆก็จะสุกแล้ว หอมๆสุกหรือไม่ เอาดีๆ สุกแล้ว พร้อมกิน
ไม่แล้วพร้อมกิน
บ็อกเซอร์ฟุ้งฟิ้ง ม้าโพนี่
ขึ้นขึ้นได้ขึ้นแล้วเนี่ย
ฮ้อนอ่ะ
นั่นไข่ไหนไหนไหนไข่ไหน
ก็ปิ้งหู
นี่มีไข่นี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 ่อ่ะ
โอ้ยฮ้อน
ห่อนไหนกะทำดีๆ
เออไข่ปลาดุกในเฮียงมันเดืองวะ
เรื่องเนาะ
ไก่ปลาลูกวันเหลืองทางนี้แล้วเนี่ย
ไข่ปลาอ้าว
เอาไปพูดละสองยำหันโป๊ะ
ฮ้อนเอามาเอา
เอาก็
มัน
มันก็มี
พูดแล้ว
กินเนื้อ
หันอ่ะไข่ปลาขาวเหลืองๆอ่ะ
มันก็มีหลายปลารู้ที่ไข่เขียวน่ะ
อืม
มีปลาอะไรวะ
ขอ
ไข่ปลาขาวเหลืองๆเนาะ
มาพูดแล้วแบบว่าหาจกบาขมิ้นมาจีเนาะ
โอ้ปลาเครื่องนี้เนื้ออร่อยอ่ะแค่มา
อืม
ถ้าเราอยู่น้ำมันน้ำมัน
ลุงติ้งเขาว่าหวานหวานอะว่าเอาเอาที่แค่หมูดูเขาเมื่อ